สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมครั้งแรกของนักบินใหม่กับการบินทดสอบเครื่อง CORS-AIR M25Y สุดท้ายจะเป็นยังไง จะเอาอยู่หรือไม่ ตามไปชมกันเลย เปิดที่สนามบินคลองเชื่อมฮะพวกเราก็มาบินตามปกติ แต่สิ่งที่ไม่ปกติก็คือวันนี้เครื่องที่ผมเตรียมมาบินนะฮะ สตาร์ทยังไงก็ไม่ติด ก็คงต้องอดบินไปตามระเบียบ แต่ในความโชคร้ายนะฮะก็ยังมีเทพบุตรอย่างพี่ปอโต้ฮะเห็นว่าเครื่องเราสตาร์ทไม่ติด งั้นก็เอาเครื่องสุดรักของพี่ไปบินสิ ซึ่งจริงๆแล้วนะฮะผมเองก็เกรงใจฮะเป็นนักบินใหม่ซะด้วยกลัวพลาดแล้วทำเครื่องของพี่เขาพัง แต่พี่ปอโต้นะฮะก็บอกว่าไม่ต้องเกรงใจ พี่อยากเปลี่ยนโครงใหม่อยู่แล้ว อ้าว งั้นก็จัดไปสิครับพี่ ไปฮะขึ้นบินกัน วันนี้ลมค่อนข้างแรงแล้วก็แปรปรวนสำหรับนักบินใหม่นะฮะกว่าจะขึ้นได้ก็ทุลักทุเลหน่อย ไปแล้วฮะสำหรับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่านักบินใหม่บินทีไรไม่ร่มขาดก็ไปแต่วันนี้ใช้เครื่อง CORS-AIR M25Y ของพี่ปอโต้งพร้อมกับร่มเทพเจ้าสายลม Dudek Hadron XX ซึ่งสัมผัสแรกนะฮะเมื่อได้ลองเครื่องนี้ก็คือความแรงฮะพี่ปอต้องจูนเครื่องมาได้แรงสะใจจริงๆกำนิดเดียวนะฮะบินพุ่งทะยานขึ้นไปเลย สำหรับกำลังของเครื่องยนต์นะฮะบอกได้คำเดียวเลยครับว่าเหลือเยอะมากๆซึ่งเครื่อง Corsair นะฮะตัวนี้มีความจุอยู่ที่ 173 cc บอกตรงๆเลยครับว่าแรงไม่น้อยกว่าเครื่องทอ200 HF ของผมเลย เอาละฮะเดี๋ยวบิน low pass ลงมาเล่นกล้องกันสักหน่อย
มันสุดยอดมาก
เดี๋ยวรอบนี้นะฮะบินลงมา touch and go ดูบ้าง เครื่อง Corsair M25Y นะฮะก็เป็นเครื่องที่ถูกสร้างมาเพื่อเป็นเครื่องพารามอเตอร์โดยเฉพาะ ถูกนำเข้ามาจากประเทศอิตาลี ซึ่งผู้นำเข้าในไทยนะฮะก็มีอะไหล่ support อยู่ตลอด หากเพื่อนๆสนใจนะฮะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่อาจารย์สมานร่มบินอินทรีย์สารจังหวัดอุดรธานีได้เลยครับผม โอเคฮะครั้งแรกสำหรับการมีโอกาสได้บินทดสอบเครื่อง Corsair ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ฮะพบกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ยอดมากครับผม